เทียน เชิญเลยครับ พอเห็นไหมฮะ ความปกติของจิตเห็นไหมฮะพี่ตุล
วันนี้มาฝึกจิตนะเนี่ย รอบนี้มาฝึกจิตอย่างเดียวเลยให้มันนิ่ง
ครับผม นิ่งคืออะไรครับ
คือมัน บอกไม่ถูกนะ มันอยากจะให้มันอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยแต่มันชอบ พอจิตมันไม่นิ่งนะ เห็นอะไรก็จะไปอย่างนั้นอ่ะ
นั่นไม่นิ่งเลย
จิตมันไม่นิ่ง เมื่อเช้าตื่นมาถามบอกไอ้จิตไม่นิ่งใช่ไหมที่มันเป็นแบบเนี้ย
ถ้าเราเปลี่ยนความคิดใหม่นิดนึงเหรอฮะ ตาก็มีหน้าที่เห็นรูปจมูกก็มีหน้าที่ได้กลิ่น ลิ้นก็มีหน้าที่รับรสหูก็ได้มีหน้าที่ได้ยินกายก็ ต้องรับกระทบสัมผัสใจก็นึกคิดเนาะการนึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาธรรมชาติ เห็นธรรมชาตินั้นเราไม่หลงตามไปไม่มุ่งจะให้มันไม่รู้ธรรมชาตินั้น ใช่ไหมนิ่งท่ามกลางการเคลื่อนไหว ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์นึกคิดปรุงแต่งรักโกรธเกลียดชอบชังเกิดขึ้น แต่ใจนี้ ปกติอยู่ เราไม่เอาว่า เราจะนิ่งโดยอย่ามีอะไรกระทบ เป็นไปไม่ได้ โลกจะต้องเป็นแบบนี้ ต้องมีสิ่งกระทบทั้งดีและไม่ดี เป็นธรรมชาติของ โลกธรรมชาติของกายและใจ จะต้องรับรู้โลกคือรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ แล้วตัวที่คิดนึกปรุงแต่งที่เป็นคุณที่จะทำให้รักษาชีวิตนี้อยู่ได้เขาก็ต้องมีหน้าที่ แต่เพียงแต่ว่า เมื่อเขาคิดนึกปรุงแต่งแล้วเราก็ไปบอกว่าคิดนั้นเป็นเรา เราออกมาจากตรงนี้เท่านั้น ใช่ไหมไม่ใช่เรา ดูไปเห็นไปเราปกติอะไรเกิดขึ้นเราก็ปกติ เราจะสงบท่ามกลางการเคลื่อนไหว ใช่ไหมถ้าเราเป็นนั่งหลับหูหลับตาแล้วก็หาความสงบออกมาเห็นความวุ่นวายก็บ่นไปทั่วเลย ใช่ไหมฮะเพราะติดสงบมาเห็นอะไรก็วุ่นไปหมด นี่ มิจฉาสมาธิ ใช่ไหมต้องสงบท่ามกลางการเคลื่อนไหว เพราะเข้าใจความจริง งั้นเราไม่ต้องการความนิ่งที่ไม่รู้ตัว เราต้องการความนิ่งความสงบ ด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวตื่นเนื้อตื่นตัวเห็นความจริงตามความเป็นจริงเขาเป็นเช่นนั้นเองแต่ใจเราก็สงบอยู่ คนนี้กับไอ้คนขี้โกรธขี้โลภขี้หลง ขี้อิจฉาขี้งกขี้อะไรก็เป็นของเขา แต่ใจเราไม่ไปเกาะเกี่ยว ใจเราปกติเขาก็เป็นของเขา นกเสียงเพราะดอกไม้งามธรรมชาติสวยเขาก็เป็นของเขาใจเราก็ไม่ไปเกาะเกี่ยว พอใบไม้ร่วงดอกไม้แห้งใจเราก็แห้งตามด้วย ใช่ไหมฮะมันเป็นแบบนี้ เพราะงั้นโลกก็มีทั้งอย่างนี้แหละ แต่ใจเราพ้นจากโลก รักษาความปกติของใจ นี่คือการเจริญปัญญา งั้นเราเห็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติเขาเป็นเช่นนั้นเองตถตา นะ เราสงบท่ามกลางความเป็นจริง ไม่หลบไม่เลี่ยงไม่หนีเผชิญหน้า ถ้าอ่อนกำลังจะหลบบ้างเพื่อจะลุกลบต่อก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องประเมินกำลังตัวเอง นะครับแต่ว่าเป้าหมายสูงสุดคือเผชิญกับความจริง และเข้าใจความจริงนั้น สงบท่ามกลางการเคลื่อนไหวมีอยู่จริง น้ำที่ไหลก็มีนิ่งอยู่ ในการเคลื่อนไหวก็มีการหยุดอยู่ ในการปรุงแต่งก็มีที่ไม่ปรุงแต่งอยู่ มีเวียนว่ายตายเกิดก็มีที่ไม่เวียนว่ายตายเกิด ธรรมก็มีของคู่แต่สุดท้ายก็รู้ว่ามันเป็นธรรมชาติทั้งหมดแหละ เป็นหนึ่งเดียว นะครับ ถ้าเรามุ่งหาจะเอาความสงบเนี่ยหนึ่งมีตัวเราแล้ว ใช่ไหมฮะ ที่จะไปเอา เราก็จะเคร่งเครียดสู้รบกับความไม่สงบ เราไม่สู้ไม่รบ แต่เรารู้ความไม่สงบนั้น เขาไม่ใช่ความไม่สงบ แต่ใจเราไปให้ค่าว่ามันคือความไม่สงบ จริงๆเขาก็เป็นแค่รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ เป็นแค่รูปหรือนามปรากฏให้เรารู้เฉยๆ แต่เราเองดันไปปรุงแต่งแล้วก็ถือว่าเป็นเรา ใช่ไหมฮะ เหมือนเราเห็นสิ่งเดียวกันเนี่ยคนหนึ่งก็บอกว่าดีคนบอกไม่ดีอะ บางคนก็บอกเฉยๆแต่บางคนก็บอกว่า ธรรมชาติเขาก็เป็นอย่างนั้นอันนี้แหละ เราจะพ้นจากทุกข์ได้จริงก็ตรงนี้ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น นะลองวางใจอีกอย่างหนึ่งดูนิดนึง เห็นความจริงเป็นจริงตามความเป็นจริงแต่ใจนี้สงบอยู่ ไม่หวังที่จะตัดอะไรอะไร นะฮะความเป็นจริงอะไรปรากฏขึ้นเห็นความเป็นธรรมชาติธรรมดา ใจก็เป็นธรรมชาติธรรมดาที่สงบสงัดอยู่ปกติอยู่ ไม่หลงไปในอารมณ์ต่างๆนั่นเอง นะ นี่เราเมื่อเราเห็นใจที่ปกติแล้วเนี่ย ก็ดีแล้วมันจะเห็นโดยกำลังสมาธิหรือเห็นโดยอะไรอะไรแต่มันยังไม่ใช่ความปกติตัวจริง แต่มันสามารถที่จะอนุมานได้ว่า เขาคิดน้อยหรือไม่ปรุงแต่งหรือปรุงแต่งน้อยอะไรก็แล้วแต่เราจึงพยายามรักษาใจตรงนั้นที่เราไปพบ โดยวิธีอันใดอันใด รักษายังไงล่ะสิ่งกระทบมาไม่สามารถย้อมใจเราได้ ขณะที่ใจเรายังอ่อนแอมากระทบปั๊บถูกย้อมเลยเกาะติดไปเลย แล้วก็เห็นตัวนั้นแล้วก็กลับมาใหม่ กันเนี่ยมันจะเข้มแข็งขึ้น นะฮะมันก็จะหลงน้อยลงเอง อย่างนี้ครับ เนาะ อย่างนั้นการรักษาจิตเมื่อเห็นความปกติแล้วทุกคนอยากได้ความสงบก็ดีแล้วแต่ต้องรู้ว่าเราอยากได้นั้นไม่มีเรา ความสงบเป็นธรรมชาติหนึ่งที่จิตเขาปรุงแต่งน้อยจึงเกิด ความรู้สึกว่าสงบ และสงบสุขไม่มีวุ่นวายสุข <laughs> ใช่ไหมฮะจะเป็นอย่างนั้นเว้นแต่จิตที่ฝึกดีแล้วอะไรที่มันวุ่นวายแต่มันเป็นสุขอยู่ ถ้าพูดในแง่ของจิตก็คือจิตที่เล่ร่อนจรจัดวิ่งว่อน กับจิตที่เป็นหนึ่งคือตั้งมั่นกับความปกติของจิตเนี่ย อีกจิตหนึ่งคืออะไรมาก็วุ่นวายไปทั่ววิ่งไปกับเขา นะฮะหัวหกก้นขวิดไปก็ ทุกข์ งั้นเราต้องเห็นจิตสองอย่างเนี้ยที่มีอยู่ในเรา ใช่ไหมฮะตัวหนึ่งวิ่งว่อนอยู่ อีกตัวหนึ่งก็ตั้งมั่นอยู่ เป็นหนึ่งก็พยายามเป็นหนึ่ง ความปกติตรงนี้ความไม่ทุกข์เนี่ย ก็เห็นทั้งสองอย่างแบบนี้ เขาจะเลือกเองนะ ว่าเขาจะอยากอยู่กันไหนไม่ใช่เราด้วย ถ้ารู้มันไม่ทุกข์ ก็จะเลือกเอง นะฮะเลือกอยู่กับความ ไม่ทุกข์เลือกอยู่กับจิตที่เป็นหนึ่งตั้งมั่นอยู่ แต่นี้ตื่นรู้อยู่นะรู้เนื้อรู้ตัวไม่ใช่จิตเป็นหนึ่งที่อยู่ในสมาธิแค่นั้น นะฮะ แน่นอนที่สุดว่า อาศัยตัวนี้แล้วไม่เป็นทุกข์ แต่ ที่อาศัยอยู่ใครอาศัยในอนาคตก็ต้องถาม เมื่อยังอาศัยอยู่ก็ยังมีตัวอยู่ นะก็จะต้อง ว่ากันโดยสภาพธรรมที่ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง นะฮะที่สิ้นตัวผู้เสวย ความไม่ทุกข์นั้นอีกทีหนึ่ง แต่ช่างเถอะ
เขาถามหน่อย
ครับผม
สมมติว่าเราฝึกจิตอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ปกติแล้วคนมาด่าเราเนี่ยเราจะไปด่ามันต่อเลยใช่ไหม แต่ถ้าจิตเรานิ่งอีก3 วันเราก็ไปด่ามัน แสดงว่าเราไปได้นิดนึงแล้วใช่ป่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเราต้องฝึกตรงนี้อีกถูกไหมฝึกว่า
อ่า อ่า
ไม่ไปด่ามันแล้วตอนนี้จบ
อืม
อืมอืม
ต้องฝึกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วเมื่อก่อนนี่พอมีอย่างนี้ปุ๊บไปด่ามันเลยถึงที่
ครับ
แต่ว่าพอตอนนี้พอมาฝึกจิตนี่ก็รู้สึกว่าอีก3 วันเราก็ไปด่ามันก็ได้ แสดงว่าเราก็เริ่มมานิดนึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจิตเราฝึกมานิดนึงแล้วดี
เออ
ใช่
เริ่มดีขึ้นนิดนึงใช่ป่ะ
ดีดี ใช่
ครับ
อ๋อ
ทีนี้ว่า มันที่มันอดทนไม่ด่าเขาอ่ะ3 วันถึงไปด่าเนี่ยเราทำไมถึงอดทนได้3 วัน
ก็คิดว่าเรา
เพราะเราเข้าใจหรือเรากดข่มเอาไว้
ข่มกับจิตก็เหมือนกันเนี่ย
ก็จิตก็เราละข่มก็ต้องอาศัยจิต
เราข่มจิตไม่ไปด่ามันคือเราก็ใช้สติไป
ถูกต้อง
อ่า
ข่มจิตอีกที
ได้หมดแหละมันก็
ใช้สมาธิ
คือเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้ถึงอยากจะรู้
ใช้ข่ม มันใช้ข่ม
ใช้สมาธิไปข่ม
อืมใช้ข่ม
จะมีสมาธิก็ได้ก็ต้องมีสติก่อน
พอหมดสมาธิเลย
ใช่ไหมฮะ ทีนี้พระพุทธองค์สอนก็ต้องให้ใช้ปัญญาเป็นสำคัญ เข้าใจที่เขาด่ากันเขาก็ด่าเรานั้นน่ะ หนึ่งเราได้ยินเสียง สองสัญญาที่เราจำว่าเสียงแบบนี้ความหมายมันคือด่า เราก็ไม่พอใจ คือเรามีตัวมีอัตตา ถ้าเราไม่มีอัตตาด่าก็ไม่ถูกเรา พระพุทธองค์มีพราหมณ์ไปประณามพระพุทธองค์ชี้หน้าด่า พระพุทธองค์ก็ถามว่า พราหมณ์ <coughs> ถ้าท่านเอาของ ไปให้คนอื่นเนี่ย แล้วถ้าเขาไม่รับเนี่ย ของนั้นจะเป็นของใครล่ะพราหมณ์ พราหมณ์ตอบว่ายังไง <laughs> ก็เป็นของผมละพระเจ้าค่ะ <laughs> ที่ท่านบริภาษมาทั้งหมดนี่เราก็ไม่รับเหมือนกัน <laughs> เพราะไม่มีเรา ไม่ถูกตัวเราหรอกฮะถ้ามีตัวมันก็โดนตัวเรา ก็ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้นนะขี้โกรธอ่ะ ก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นแหละ แต่โกรธนั้นเราก็รู้ว่ามันเป็นความโกรธนะเราก็นึกคิดปรุงแต่งเราก็รู้โดยสมมุติโลกว่าโกรธ แต่โกรธนั้น ที่เขาโกรธมาด่าเราแต่เราไม่โกรธ เพราะเห็นความจริงว่า รูปนามขันธ์ห้าของเขาด้วยความไม่รู้จึงแสดงกายวาจาออกมาแบบนั้น เป็นคนที่น่าสงสารอีกมุมหนึ่ง สรรพสัตว์ผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่ามีเวรมีภัยต่อกันเลย ใช่ไหมฮะเพราะเราเข้าใจความจริงเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อความไม่รู้เขาก็ต้องปรุงแต่งกายวาจาเขาเป็นแบบนี้แหละ แต่เราเป็นผู้รู้ เราจะต้องปรุงแต่งกายวาจาเราไงด้วยปัญญา จะไม่รู้แจ้งในสิ่งที่เขาพูดนั้นหรือการแสดงออกนั้นว่าเป็นแค่ ธรรมชาติหนึ่ง แต่ไม่สามารถย้อมใจเราได้เพราะใจเราสิ้นจากอัตตา ใช่ไหมฮะ เพราะงั้นด่าก็ไม่ถูกเราอะไว้ง่ายๆดังนั้น3 วัน 10 วันเราก็ไม่ไปเอาคืนแล้ว
ก็ถามว่า ก็แสดงว่าจิตก็ต้องมีตัวสงบอยู่ด้วย
ก็ปกติของจิตนะฮะพี่
ต้องสงบ
ใช่ปกติรักษาความปกตินะ
แล้วจะทำยังไงเราจะไม่นึกไปด่ามันอีก3 วันเลยคือหมายความว่าเราอยากรู้ว่าตัวเองเราฝึกจิตมาเนี่ยมันพอมันคล้ายๆจะได้หรือยังอย่างเงี้ยคือสงสัยตัวเองเนี่ย
ครับ ก็ต้องเข้าใจครับว่าที่เขาด่าเราใจเราเป็นทุกข์เนี่ยเขาทำเราหรือธรรมชาติก็ทำเอง พอหูได้ยินเสียง ใช่ไหมฮะ เป็นเราได้ยินเสียงหรือเปล่าเป็นตัวรู้ที่เขาได้ยินเสียงไม่ใช่หรือผัสสะเกิดขึ้น แล้วเจตสิกที่ก็มีในทุกคนน่ะ ก็ความรู้สึกจำคิดก็มีเขาก็คิดเขาก็ปรุงแต่ง ใช่ไหมปรุงแต่งออกมาเป็นความรู้สึกว่าโกรธ นะใช่ไหมฮะ เป็นความทุกข์ เป็นความโกรธ มันใช่เราไหม ใช่ไหมฮะเป็นแค่ธรรมชาติไม่ใช่หรือ ของเขาก็ธรรมชาติของเขาที่ความไม่รู้เหมือนกัน ธรรมชาติของเราก็ปรุงแต่งอย่างนี้แหละเป็นธรรมชาติขณะที่เรายังไม่รู้แจ้งแต่เราก็ต้องรู้ว่าการปรุงแต่งของรูปนามในของเราเป็นอย่างไร สิ่งใดเกิดขึ้น กระทบเรา เราต้องพิจารณา กายกับใจของเราเท่านั้น จึงจะเป็นธรรมวิจยะแล้วก็ยังอยู่ในทาง ถ้าไปดูว่าคนนั้นเขามาด่าเราคนนู้นคนนี้หมูหมากาไก่ดินฟ้าอากาศผู้คนมาทำให้เราทุกข์ไม่ใช่ ทุกข์เพราะมีเหตุปัจจัยแล้วก็ไม่ใช่เราทำตัวเราเองด้วย มีเหตุจัดปัจจัยพร้อมจึงทุกข์จึงสุขจึงโกรธเกลียดรักชอบชังเป็นธรรมชาติทั้งหมด ถ้าอย่างนี้เราจะปล่อยวางได้ พอเห็นเป็นธรรมชาติทำงานทั้งหมด ไม่ใช่เราเพราะพระองค์ก็มีคนถามว่า คน <coughs> อื่นทำให้เราทุกข์หรือ พราหมณ์อย่าถามดังนั้น งั้นเราทำให้เราทุกข์หรือพราหมณ์อย่าถามดังนั้น เพราะทุกข์สุข ไม่ใช่ใคร เป็นเรื่องของธรรมชาติสร้างขึ้นมา ธรรมชาติของรูปนามสร้างขึ้น ไม่มีใครทำให้เราทุกข์ และไม่ใช่ตัวเราทำให้เราทุกข์ด้วย เพราะตัวเราก็ไม่มีแต่แรกอยู่แล้ว มีแค่เหตุปัจจัยจึงปรากฏความทุกข์ขึ้น ไม่ใช่เราด้วย เนี่ยการปฏิบัติธรรมเราต้องพ้นออกจากความเป็นเรา ถ้าอย่างนี้เราจะถอดถอนเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ไม่มีเราเป็นแค่ธรรมชาติจริงๆเราจะยอมรับมันสักวันหนึ่ง แล้วความไม่ทุกข์ก็จะปรากฏที่เรา อย่างชัดเจน ใครก็ต้องเป็นอย่างนี้ฮะรูปนามต้องทำงานแบบนี้ ไม่ต้องขออนุญาตพิสูจน์เหมือนเมื่อวานเราคุยกัน อยากจะรู้อะไรพิสูจน์เป็นคนรู้ใครอยากจะรู้บ้างก็ต้อง ขออนุญาตพิสูจน์ก่อนนะไม่ต้องมีวิญญาณมีตามีรูปมันก็ต้องรู้ได้ทุกคนเป็นต้นเป็นธรรมชาติแล้วรู้นั้นเป็นของใครไหมล่ะ ใช่ไหมฮะลมหายใจเนี่ยหายใจเข้าเป็นของฉันนะ มีใครเป็นเจ้าของ กินน้ำมันน้ำของฉันไม่ใช่ของฉันได้ไงไปซื้อมา10 บาทเนี่ย ใช่ไหม อาหารจานนี่กินเข้าไปเป็นของฉัน เนื้อตัวนี่เป็นของฉันนะหมูเห็ดเป็ดไก่ประท้วงเพียบเลยของกูของกูมึงกินกูไปทั้งนั้นแหละ ใช่ไหม ถ้าพระพูดได้คงจะอย่างนั้นมีเราที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมฮะถ่ายยังของกูอีก ทะเลาะกันอีกไปเหยียบอีกขี้กูขี้มึงมึงทำไมมาขี้ตรงนี้ <laughs> คือเหยียบขี้มึงขี้มึงขี้กูออกจากตัวได้ยังเป็นอย่างนั้นเลยเนี่ยมนุษย์มายึดขนาดไหนอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมนั่นน่ะ ถ้ามันสิ้นตัวเราก็สิ้นทุกข์อ่ะเบื้องหลังทั้งหมดของความทุกข์คือมีเรา มีเราเพราะความเห็นผิด มีอุปทานไปยึดว่ามีเราจริงๆมันไม่มีเรา มีแต่ธรรมชาติที่ลื่นไหลกับเพื่อมของเอกภพนี้ทั้งสิ้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเลย เป็นแต่กระบวนการทำงานของธรรมชาติมีเหตุปัจจัยพร้อมก็ปรากฏเป็นรูปเป็นนามเหตุปัจจัยพร้อมก็ปรากฏเป็นต้นไม้ภูเขา เป็นปัจจัยพร้อมก็ฝนตกเหตุปัจจัยพร้อมก็แดดออกเหตุปัจจัยพร้อมก็มืดเหตุปัจจัยพร้อมก็สว่าง หามีสิ่งใดที่เป็นอัตตาของใครไม่ แม้แต่กายและใจของเรามันยากตรงนี้แหละเพราะมัน ว่ามันเป็นเรามาแต่แรก เกินขัดความเห็นผิด จึงจะมาถอดถอนความเห็นผิดพระพุทธองค์ยังท้อเลย ใช่ไหมตรัสรู้ โอ้ ไม่ไหว
ไม่สอน
ไม่รู้จะสอนยังไง มันทวนกระแสโลกหมด เป็นมีบุคลาธิสถาน ฐานลอยทวนน้ำ เขาว่ามันต้องทวนกระแสโลก โลกที่เราเคยชินที่เป็นความหลงเป็นความไม่รู้ จะรู้แล้วไม่ทวนมันจะรู้ได้อย่างไรจิตมันไหลลงที่ต่ำเสมอ ใช่ไหมฮะ แต่ต้องทวนจึงจะพ้น จากรูปนามขันธ์ห้า อุปทานในรูปนามขันธ์ห้าคือพันธนาการ เจ้ากรรมนายเวรตัวจริง ยึดถือรูปนามเป็นของเรานั่นแหละ ตัวจริงเลย ไม่ต้องหาไกล นะลองใคร่ครวญดู ด้วยการภาวนาของเราสังเกตครับ สังเกตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เริ่มจากความไม่รู้ทุกคน เป็นอย่างนั้น แต่ในสุดเมื่อเราสังเกตบ่อยๆเราก็จะรู้มากเอง แต่ถ้าเราไม่สังเกตเราไม่มีทางรู้ แม้เราจะมีมาตรมีท่าอะไรทั้งหลายแล ไม่ใช่ มีมาตรมีท่าข้างในมันเป็นไหมภาวนาไหมถึงใช่ ถ้ามันไม่ได้สังเกตเนี่ยมันไม่ใช่ ผมถึงได้เรียนอยู่เสมอว่าการภาวนาของเรา ถูกทางไหม ก็คือได้สังเกตกายและใจนี้ไหม ถ้าไม่ได้สังเกตต้องสมมติฐานไว้ก่อนเลยว่าหลงทางหรือเปล่า สอบสวนดู สอบสวนดู นะฮะ ปัญญารู้แจ้งความจริงว่ากายและใจนี้ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา กายและใจนี้มีอยู่โดยสมมุติ แต่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาที่จะยึดถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา เพราะเขาเป็นธรรมชาติ ที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งลื่นไหลไปตามเหตุปัจจัยปรุงแต่งนั้น เมื่อสิ้นเหตุผลที่ปรากฏต้องดับตัวลง เป็นธรรมดาธรรมชาติ ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ เหตุอันใดก็ผลอันนั้นเหตุเปลี่ยนผลเปลี่ยนเหตุดับผลดับ นะการปฏิบัติธรรมก็เป็นการ เรียนรู้ธรรมชาติ ธรรมชาติมีกฎอันเดียวกัน ที่เรารู้ได้เห็นได้ โดยอาศัยกายและใจนี้เป็นอุปกรณ์การเรียนรู้นะอาศัยขันธ์ห้าเป็นทางออกนั่นแหละ ใช่ไหมเห็นคุณเห็นโทษแล้วก็เห็นขันธ์ห้านี่แหละอาศัยขันธ์ห้านี่แหละที่จะไปเห็นความจริงเป็นทางออก จากทุกข์ ออกจากพันธนาการของขันธ์ห้าก็คือการพ้นทุกข์บางทีมัน ใช่ไหมฮะ ก็อุปทานในขันธ์ห้าแหละ ที่เราไปยึดถือ ครับมีท่านใดจะถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็เอาแค่นี้เนาะพอสมควรแก่เวลาครับอนุโมทนา ขอเจริญในธรรมทุกท่านสาธุ